ตั้งท่าไปเลย หมดแล้วเหรอบอย
Welcome นะฮบอ
ความรักก็เหมือนฟุตบอล แต่ถ้าเธอ อยากนอนเธอก็ไปนอนสิ
ไหนครับ
เกินโคตรมาเลยผมม่วน
นิ่มเกิน นิ่มเกิน
ความรักก็เหมือนฟุตบอล ชอบทราย เธอก็ ไปหากระปอมสิ
อะไร
สวัสดีนะ
ครับวันนี้แข่งกีฬาตำบลมาสุดท้ายแล้วครับการแข่งเปตองก็จะเป็นการชิงที่หนึ่งนะครับ
ใจไหลเข้านะ ตกใจหมด ว่าใครมาแอบดู ถ่ายแต่เช้าเลย ไม่สุดท้ายแล้วเนาะ เรือมี8
ฮะ เอา ต่อเลย
แข่งเปตองช่วงบ่ายครับผลการแข่งขันแพ้ครับได้อันดับ2ไปดูบอลกัน
เห็นบ่นำ มาถ่ายไม่ทัน1-0
จริงเราไปเลย
เก็บลูกเขาผม เก็บลูกเขากะมีอย่างไรนะ
อย่างไร
เกินไปรับน้อยก็ถึงรับหน้าให้เราเป็นการ
แล้วเขายัง
ที่เก้าไหนจะต้องเป็นตัวรับหน้า เป็นสกัดออกขา
ด้ามเกียร์นะเกียร์ขาเนี่ย ฮะ
ไม่เจอไม่รู้
พี่เจ็บ
กระดกบอลลูกนี้คว้าไปเป็นลงไว้ลงไว้ เป็นมือกับ ได้ทุกอย่าง
คุณว่าน้องไผ่นี่จะยิงน้องบอได้ไหมครับ
น้องผิด
ไม่น่าจะได้นะ
เพราะอะไร
คนสวย
จะสู้น้องบอได้ยังไง ต้องแบบนี้แหละ
พี่บอลครับ
ครับ รอเบอร์30
ยังไงผมก็มาเป็นให้ความร่วมมือหมู่บ้านอยู่แล้วครับ อันนี้คือไอคอนของนาวบอร์ด
สู้ๆครับ
เงินมากินไหม ระวังระวัง
มาทำไมมึงมาทำไมเนี่ย
มา
ดูครับ
ไปเข้ามา ตั้งท่าไปเลย เบิ่งแล้วสองคนตั้งท่าอยู่นี่เบิ่งแล้ว เบอร์
เบีย
77เบิ่งแล้วเบอร์
Welcome นะฮบอ
น้องบอ
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปตัดเอา
เวลคัมนะฮบอ
2-0 จับเข้าไปอย่างงาม
ขึ้นมา
ฟังทางแจวัด
ให้น้องๆได้เกิด
นา นาหัว ลงซ้ายลงขวาต่อลงผ่านแล้วบานเป็นไหนน้องไปทันก่อนก็ทัน
โอ้ ตรงประตูเลย
เอาลง น้องไปโดดไป น้องไปบอกว่าจะน้องไป เอาจะไปก็มาอยู่
อย่าให้เขาตีไข่แตก
ก็บอกได้ไหนได้แวนน้ำทงเหรอ ได้นาหัวได้
ไปแล้ว
เอาขึ้นมาอีกแล้วน้องหัวแล้วขึ้นมานาหัวตะวันบอลขึ้นมาเข้ามือผู้รักษาประตู น้องไผ่น้องไผ่เปิดยาวขึ้นมาขึ้นกันว่าเขามาในแดนของนาหัวนาหัวโต้งสกัดไว้ ข้าวนี่ ดีเลย
ความรักก็เหมือนฟุตบอล แต่ถ้าเธอ อยากนอนเธอก็ไปนอนสิ
ไหนครับ
อะไรเนี่ย
หนึ่งครับผม
ตอนนี้ยังไม่มีคารมเลยครับ
เอา2,000แล้วบ่ เอาสู้เอาเด็กเท่าไหร่คนเอาเด็ก ยกนิ้ว เอาตอนนี้น้องไผ่ขึ้นมาน้องไผ่น้องไผ่บอลไหน17กับ30 30น้องไผ่ก็ผ่าน เอาน้องบอ นำเลยสบายเราต่อกลับไปกลับมาอยู่ ลองแรกลองแรกกันละ เอาหนาวบอกค่อยๆเฮ็ด
ไปเลยเช็ดไปเลย
น้องไผ่กัดไปอยู่อยู่ในแดนของนาหัวบัว
ถ้าเป็นเฮาเองเราไม่ได้เป็นเฮาเอาเซ็ตไปกับไอ้หนูยืน
เขาเมื่อยไปในตัวอันนี้ก็ได้
กดจีดเลย ตายิงไก่ตา
พยายามคุมเกมเจ้าของไว้อยู่ เจ้าไป เอาบัวเด็ดไปไหนดูตัดเข้ามา
ได้ยิงเลยเว้ยได้เกิดแล้วได้เกิดแล้วได้เกิดแล้ว
13ผ่านเข้าไป
ลุ้นเลย
เอาเริ่มเกมใหม่ น้องไผ่
แฮนบอล
น้องไผ่ในทุ่มหนึ่งอยู่หมดเวลาบาดเจ็บตอนนี้ สำหรับ2 นาทีนี้ก็มีค่าสำหรับน้องไผ่ ตอนนี้นะบอ2 นาทีนี้พยายามครองบอลไว้ในแดนตัวเอง หวังเพื่อจะให้หมดเวลาเร็วๆ <laughs> เอากลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ
เขามีเขา
น้องไผ่กับบอกกล้าไล่ไล่หลายเว้ยข้างหลังโก้เด็ เอาเงาขึ้นมาลงเบิ้งป่าเนี่ยเอา2 2 ต่อ 2 2 ต่อ 2
4-0
จังหวะ เริ่มไปแล้ว2 ต่อ 2ยกเปลือกข้าเจ้าไหน
เอาหกลูกก็พอหกลูก นี่เอาได้แล้วเอาหกลูก
เอาน้องไผ่
มีหลายเลยของลูก
เปิดเข้ามาลูกนี้ว่าจะไหน โยโย่มา
หมดเวลาแล้ว
เอาหมดเวลาครึ่งแรก เป็นผู้ชิงชนะเลิศครึ่งแรก เอาบอ4
3 ประตูแล้ว ข้างหลังนะคะถ้าเกิดว่า ครึ่งเวลาหลังนะคะสามารถทำประตูได้ เพิ่มเติมอีกเนาะ
เริ่มเลยได้นี่
แต่30 นาทีเท่านั้นเองนะคะ
พลาดอะไรมันเลยประมาณ 25 นาที
เราจะได้แชมป์ไหมจะพลิกโผไหมนะคะแฟนคลับมีกลยุทธ์กันแล้วนะคะ
บอลได้เอานะเซตไปคือเมื่อกี้นี่เซต ไปเซตมาข้างหน้านะไม่ต้องเฝ้าเดี๋ยวข้างหลังจะละเอียดเถอะกลางก็เล่นมาเชื่อมเอาคือหน้าน่ะหน้าแรกเขาไปเชื่อมเอาข้างขวาเอ็มก็เล่นไปเชื่อมเข้าใจบอก
โซนที่ 5 พบโซนที่ 1 นะคะ
เปลี่ยน scoreboard ให้ใหม่หน่อย
มันจะง่ายไม่ต้องเข้าปะทะนัก
นะครับเปลี่ยนฝั่ง scoreboard ด้วย
รู้ 50 50นะเบรกเข้าใจบอกรอไม่ต้องเฝ้าถ้าจิ้มเอาปล่อยให้เขาเลี้ยงใส่แล้วก็ถ้าดักเอาบอลเขาใจนี่เรื่องเขาใจมีว่าสุดตัวดักได้อยู่แล้วบอลนะเป็นง่ายๆเอาเรียนมุนมา ยิ่งได้ยิ่งนะซ้ำสองกับเอสมันได้ค่ายเขาก็ยิ่งค่ายไปเลยบอลนะหน้ากูนะจะเอสพอก็แก้เข้าใจบอก
นักกีฬาก็
ของหน้านะตามครับยิ่งคาดเลยยิ่งคาดก็คาดไปเลยไม่ต้องไปล็อกซ้ายล็อกขวายิ่งคือเมื่อกี้ละเอา
เริ่มลงสนามแล้วนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ
ดาวบอล
คิดว่าบรรณาของบอลแล้วยิงจากศูนย์
เอา
ที่สองลูกพอ
ขอบคุณและขอบคุณนะครับ
จะยิงเขาหลายๆสิยาน
เอเวอร์ อีสองลูกครึ่งโลอะไรได้
เอา
ซ้ำยิงเขากับแห้งแล้ว
ผู้ชิงชนะเลิศ ในครึ่งเวลาหลังมาเนี่ย อย่างหัวหน้าคนบอก มีคู่แข่งขึ้นมาเบอร์13คนนั้นเอาบ่ได้กับคอยเบิ่งคอยเชียร์กันไปนี่ละ
เดี๋ยว
ลูก เอาเริ่มการแข่งขันขึ้นวันนี้น้องไผ่ เปิดยาวขึ้นมาเลย
ซุ่มหาเบอร์3เลย เต็มหัวเบอร์3แน่นอน
จัดไป
พี่ก๊อตพี่ก๊อต พี่ก๊อต เต็มหัวเต็มหัว
เอาตอนนี้นาฮูบอลได้ลูกฟรีคิกอีกแล้วลุงเนี่ย
ทำนานเลย
ระวังระวังอะไรดูจังหวะนี่มันธรรมดานะนาฮูบอลเนี่ย เบสิกเขามีดี เอาความเก่าเขามาบวกเขาไปอีกบาทเลยเจ้า หันเห็นบอกปั้นเขาไปแล้วได้โอ้โห
อะไร
เขาจับ
บอกให้ขึ้นไปหม่งบอล ไปวิ่งหยอกกัน กับกองหลังเขาเฉย
เปิดเงามาบ่พลาด สามนะหัว
ได้
เอาบ่เปลี่ยนแดนบ้าง
แค่นั้นแหละบีเอ็ม
วางให้เจ้าหนูทั้งหน้าหัวบอกกลับคืนย้อนหลังไปให้3-3หน้าหัวบอก
หลังเข้าหลังเข้า
ต่อบอลกลับคืนมาอีก ค่อยๆกลับไปกลับมากันอยู่ที่แดนเจ้าของซะก่อน เลี้ยวว่าทางพุทธได้เปรียบหรือยังมีโอกาสนะบ่สร้างจังหวะกันอยู่ แต่จังหวะแล้วก็เปิดเงาขึ้นมาเอามาในแดนของน้องไผ่ พอยังไงยังทัน เราว่าเปิดเข้ามาลูกนี้ถลำหน้าไปก่อนนะบอลทัน
ลอดก้น
เปิดลูกย้อนหลังไป เป็นตะคิวขึ้นในเราก็ได้ เอา
Welcome to Thailand
แทนทีมนะ
นี่เหรอ ยิ่งวะ
สะก้อน แข่งคบเข้าไป เดี๋ยวมันก็ดีแล้วกันนะ
พูดใส่กล้องเลย
บนขา เก้าเงาพวกนี้มันตึงเนี่ย จะตกเลยแล้วจะซักแห้งอะไรที่รถอยู่แล้วจะซักแห้งแล้วล้อคุณโบราณกันคนเรือแล้วก็ซักแห้งอะไรแล้วเนาะ
เขาเจ้าเป็นแบบนี้
เขาเห็นสัญญาณหาตัวเพียงแน่ เห็นหมุนลูกห้องเรา
คุณ
ได้
คุณหมอคือไม่ลงไปเลย
คุณหมอครับทำไมไม่ลงไปเช็คไข่ เดี๋ยวนี่นะ
ขอเธอกุญแจรถผู้ใดหาย
ความคนนี้นะ
เนี่ยเบิ้งไงตรวจ ของเจ้าของซะก่อน
30นะคะเป็น12ลูกไม่เปลี่ยนออกนะ
เอาดาวบอกขอเปลี่ยนตัว13 13ดาวเขาบอก แล้วยิงหลายลูกแล้วเอาเราออกมา ตัว13 ให้13 ยอด อันนี้กันเลย ป่ะ
อ๋อได้ลงไปเป็นกำแพงพอดี
เงามาลูกนี้เป็นอะไร สุยออกไป เราบอกบังบอลอยู่
นี่ดังแค่นี้
ไม่ฟาวไม่ฟาวเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
บอกขึ้นไป
แน่เลย
นี่พัก ไปนี่
เอาน้องไผ่ น้องไผ่ยังบ่ผ่านนะผมว่า เอาบอกกลับคืนย้อนหลังไปอีก
แล้วบอก
2-0
ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลย12-0
รู้สึกว่าขาดเกินไป
มัน
ไม่สมมันไม่สูสีมันไม่ใช่คู่ชิง
เต้นกันลงไป ยังเมื่อยเอา
เชียบนายกองเชียร์ตัวน้อยนี่
กองเชียร์ตัวน้อย
ครับสาวเป็นใหม่
เข้าไม่เป็นไร เองก่อนคนเป่าคนใด แต่ไม่ใช่สัญญาณ อ่านเอาเลยในบ้านนี่
รู้สูตรป่ะ
โอ้พันลูกนี้ก็ได้ออกหลังไป
ขอคำคมเกี่ยวกับฟุตบอลอีก
ความรักก็เหมือนฟุตบอล
เอาบอลมาให้
ชอบ ทราย เธอก็
แทนบอลตัว
หากระปอมสิ
I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit.
เปิดไหลต่อเข้ามา
ตีมันก็เครียดแล้วนะฟังมุกกันเลยเนี่ย
เปิด
เวลาแล้ว
หมดเวลา สำหรับคู่ชิงชนะเลิศคู่นี้นาหัวบ่อกับน้องไผ่
กินนิ่มโพด
เป็นแล้วว่า
ขอบคุณทั้งสองทีมค่ะขอเสียงปรบมือสำหรับน้องไผ่แล้วก็นาหัวบ่อโซน1และโซน5นะคะอย่างสมศักดิ์ศรีนะคะด้วยสกอร์นะคะโซนที่1ชนะโซนที่5สกอร์ 4-0 นะคะขอบคุณทั้งนักกีฬาทั้งสองทีมนะคะทีมน้องไผ่มาเห็น
ซูชิป่ะปีนี้
สุลาวัน โอ้
ซูชิเลย
ข่าวแรกเลย
ขาดเกิน
ท่านสทเพิ่นใจปั้มได้เนาะ
สัมภาษณ์นักเตะครับว่าคุณเหนื่อยไหมครับเนี่ย
เงินเดือนเนาะ
หมดครับหมด
ขอบคุณทีมหนองไผ่นะคะโซนที่5
ปีโคตรมันก็เลยผมม่วน
ขอบคุณค่ะ
ติม
ในช่วงนี้
นิ่มพ้นเนาะปีนี้เนาะ
เจอนอนเลยพ่อว่าเลย
สักเล็กน้อย
สุดยอดสุดยอด
นะคะ
เหนื่อยป่ะเหนื่อยอยู่ แชมป์ครับโอ้แชมป์ครับแชมป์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 
เป็นแต่ง่ายแกเบิ่งเนาะ นะคะ
เอารอเลยเนี่ย
ยังไม่เรียบร้อย
ให้กำลังใจเราบอร์ดเลย
สู้ๆครับ สนามกลางสนามฟุตบอลแห่งนี้นะคะ
เหนื่อยไหม
การแข่งขันปีนี้เรา
โอ้ยกำลังจะเกิดแล้วเนี่ยไม่ได้เกิดเลย
ฟุตบอลนะคะ
เต็มที่ครับเต็มที่
การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประเภทฟุตบอลนะคะตอนนี้ได้
ปลาเป็ดออกไปโพด
แล้วและที่สาม
ปลาเป็ดออกไปโพด
แล้วนะคะ
เราจะกิน ผู้จัดการที่สวยที่สุดในโลก สำหรับทัวร์นาเมนต์อบตโลก
มีความคิดเห็นยังไงกับปีนี้ครับ
มีความคิดเห็นว่าฝ่ายจัดการแข่งขันที่กากมากไปถามว่า คู่ชิงชนะเลิศต้องตรวจบัตรไหม ฝ่ายจัดการแข่งขันตอบว่าแล้วแต่ผู้เล่นเลยตรวจกันเอง เพิ่งเคยเห็น
ไม่เคยเห็น
ไทยแลนด์
ที่สนามวอลเลย์บอลนะคะ
เป็นไงครับหวานเจี๊ยบ
นิ่มไป
นิ่มเกิน นิ่มเกิน
ปีนี้จะแข่งรสชาติอีกไหมครับปีนี้ ตำนานครับตำนานนักเตะในตำนาน อะไร
เติมนะ กองหลังโตเติมเลย
ถ่ายเดี๋ยวจังหวะขึ้นมงนะไปเล่นอะไรกันหยอกกันกับกองหลังอยู่
เบียร์โว้อุตส่าห์เติมรู้สึกครับผมเปิดมาเลย
ขมปีเลยครับดาวซันโว
2 3 4 5 6
รอแล้วรอไปถ่ายรูปดาวซันโว
แต่วันแรกนะคะวันที่ 25 นะคะ
คุณหมอครับขอถ่าย
ก็
ถ่ายรูปหน่อยครับคุณหมอ
ถ่ายไปเลยครับเขาบอกให้ถ่าย
เดี๋ยวถ่ายไว้ถ่ายไว้
ผมเอาข้าวต้ม เจ้านำไปแล้วเซตแม่ง ม่วนอยู่ปะ
มาถ่ายก่อนมา
ไปเลย เอา เบอร์สุดท้ายแล้ว
20เลย
ไป24แล้ว
24แล้วบอก
แม่น ไปแล้ว เมื่อก่อน โอ้ยคัก จบเกม
จบเกมแล้ววอลเลย์บอลได้ที่2
ผมจบคลิปอยู่ ปิดเถอะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปอบตโลก EP สุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสนุกกันบ้างหรือเปล่าถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผมขอจากไปด้วยภาพเผอิญว่ากิจกรรมผูกคอต่อแขนเฮอนักกีฬานะครับผม ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไร Goodbye ไปละ
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเก่าก็ฝันมานอนเด้อบัดนี้เด้อ สมัยหน้าปีหน้าเราเอาใหม่เด้อมันได้เรียนทองเขาเด้อบัดนี้นะ ฝึกซ้อมดีๆเก่งๆซ้อมให้น้องน้ำแดง เอา อยู่ดีมีแห้งเด้อสาธุ